สำนักงานยุวกาชาดจะทำหน้าที่ดูแลเยาวชนอายุระหว่าง 15-25 ปี ทั้งในและนอกระบบ โดยดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เยาวชนกลุ่มเป้าหมายเป็นอาสายุวกาชาดที่สมบูรณ์พร้อมตามคติทัศน์ของยุวกาชาดกล่าวคือ ดี เก่ง รอบรู้ สุขภาพดี และพึ่งพาได้ สำนักงานยุวกาชาดจึงจัดการอบรมและจัดกิจกรรมต่างๆขึ้น โดยมุ่งเน้นให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของยุวกาชาด และสอดคล้องกับภารกิจแก่นหลักของสภากาชาดไทย อันได้แก่ อาสายุวกาชาดกับการปฐมพยาบาล เพื่อปูพื้นฐานให้เยาวชนเห็นความสำคัญ และมีความรู้ด้านการปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธี สำนักงานยุวกาชาดจึงจัดการอบรม และกิจกรรมที่สอดคล้องกับภารกิจดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง อาสายุวกาชาดช่วยบรรเทาทุกข์ เพื่อสร้างเสริมคุณธรรมในจิตใจของเยาวชนไทย และกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกดีในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น อาสายุวกาชาดเป็นสะพานสู่บริการโลหิต อีกหนึ่งภารกิจที่มุ่งเน้นให้เยาวชนคนอาสา มีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริการโลหิต และพร้อมเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย ที่จะส่งเสริมพฤติกรรมการให้ให้เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยทั่วประเทศ อาสายุวกาชาดพัฒนาคุณภาพชีวิต ภารกิจสำคัญที่มุ่งเผยแพร่ความรู้และอบรมทักษะต่างๆ ให้กับเหล่าอาสายุวกาชาดให้มีความพร้อม ออกไปเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทย ในการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ปัจจุบัน สำนักงานยุวกาชาดตั้งอยู่ที่ชั้น 2 อาคารเฉลิมบูรณนนท์ ถนนอังรีดูนัง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็นส่วนต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป รับผิดชอบงานฐานข้อมูล งานธุรการ และสารบัญ การเงินและการบัญชี งานพัสดุ อาคาร สถานที่ ตลอดจนรับผิดชอบ การติดต่อประสานงาน และงานบริการต่างๆ ฝ่ายยุวกาชาดสัมพันธ์ รับผิดชอบ งานวิเทศสัมพันธ์ ติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ งานส่งเสริมสัมพันธภาพและความเข้าใจอันดี ระหว่างสมาชิกยุวกาชาดและผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในและระหว่างประเทศ งานประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจการกาชาดและยุวกาชาด การผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์รูปแบบต่างๆ ฝ่ายวิชาการ รับผิดชอบการผลิตและพัฒนาหลักสูตร สื่อ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านกาชาดและยุวกาชาด นิเทศ วิจัย ติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาวิชาการ และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเครือข่าย จัดประชุม อบรม สัมมนา และร่วมเป็นวิทยากรในโครงการอบรมต่างๆ ฝ่ายส่งเสริมอาสายุวกาชาดรับผิดชอบ การส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมอาสายุวกาชาด ติดตามและประเมินผลกิจกรรมชมรมอาสายุวกาชาด ผลิตสื่อนวัตกรรม อบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาสมรรถนะอาสายุวกาชาด และในวันนี้ สำนักงานยุวกาชาดยังคงมุ่งมั่นสานต่อปณิธานอันแรงกล้าที่จะขยายเครือข่ายยุวกาชาดดี เก่ง รอบรู้ สุขภาพดี และพึ่งพาได้ โดยปัจจุบันมีชมรมอาสายุวกาชาดเกิดขึ้นแล้วกว่า 500 ชมรมทั่วไทย มีจำนวนสมาชิกอาสายุวกาชาดกว่า 30,000 คน ชมรมอาสายุวกาชาดที่เกิดขึ้นทุกคนทุกแห่งในวันนี้ จะเป็นกำลังสำคัญในการสานต่อสายใจกาชาดให้สายธารแห่งเมตตานี้ เติบโตเป็นเครือข่ายทำดีที่เข้มแข็งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการทุ่มเททำงานอย่างมุ่งมั่นของสำนักงานยุวกาชาดที่พร้อมจะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อพัฒนาเยาวชนคนไทยให้มีหัวใจอาสา พร้อมสำหรับการเป็นแกนนำในการสร้างเครือข่ายการทำงานเพื่อมนุษยธรรมให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนทั่วประเทศตลอดไป